ชาวหมู่ที่เก้าตำบลเขากะลาอีกครั้งเลือกคนทำงานต้องเลือกเบอร์สี่
ขอบารมีชูชกเลย ว่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าปรารถนาแล้วขอให้ท้าวชูชกนั้น ยกคือมาเพื่อเป็นเกียรติประวัติของทางวัดสระบัวของเรานะครับก็ได้เชิญทางคณะเจ้าหน้าที่ช่องสามนะมาถ่ายทอดนะทำมาให้มันเป็นเรียกว่าเป็นประวัติการนะในวัดสระบัวได้กระทำขึ้นนะฉะนั้นก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งทุกท่านทุกคนนะญาติโยมสาธุชนนะครับก็คงจะนะครับ จริงๆแล้วนะครับเราก็ ก็จะเห็นแต่หลังนั่นแหละคงจะเห็นแต่หลังข้างหน้าคงจะยังไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยว
ถ้า ญาติโยมนะ อยากจะ อยากจะเกิดเป็นนะเทวดาหรือนางฟ้าเนี่ยนะเราก็ มาสร้างทานบารมีกับชีวิตของญาติโยมนะ การสร้างทานบารมีนะสร้างแล้วจะไม่ยากจนนะนะ สืบต่อไปนะใน ทุกภพทุกชาติ นะ
ลงบนโลกมนุษย์ เมื่อจุติลงมาแล้วนะเมื่ออายุสิบหกปีก็ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้ากรุงสัญชัย นะ เมื่ออภิเษกสมรสกับพระเจ้ากรุงสัญชัยแล้วก็มีราชบุตรองค์หนึ่ง นามว่า พระเวสสันดร พระเวสสันดรนั้นนะได้เป็นราชบุตรที่มีบุญญาบารมีสูง เมื่ออายุสิบหกปีพระเวสสันดรนั้นก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัทรี มีบุตรด้วยกันสองคนบุตรชายนามว่าชาลีบุตรสาวนามว่ากันหา ปกครองดินแดนมาด้วยความสงบร่มเย็นบริบูรณ์สมบูรณ์ดี ต่อมาไม่นาน ชาวเมืองกลิงกราชเกิดทุกขพิกภัยมีความแห้งแล้งเกิดขึ้น จึงมาทูลขอช้า ปัจจยนาเคนกับพระเวสสันดร ด้วยความที่พระเวสสันดรนั้นมีความเมตตาสูงจึงสละช้างปัจจยนาเคนให้ไป ทำให้ชาวเมืองของพระเวสสันดรเองนั้นโกรธขึ้นเป็นอย่างมาก ถึงขนาดนั้นสั่งให้พระบิดานั้นขับไล่องค์พระเวสสันดรออกจากเมืองศรีพีวิราช เมื่อพระเวสสันดรถูกขับออกไปจากเมืองศรีพีแล้ว พระนางมัทรี พร้อมทั้งกันหาชาลีก็ได้ติดตามสู่ป่าหิมพานต์ไปด้วย ในตอนนี้นะเราก็จะเข้าสู่ท้องเรื่องนะโดยฉากแรกนั้นนะจะเป็นฉากที่พระนางมัทรีนะกับพระเวสสันดรและกันหาชาลีได้อยู่ในอาสม และก็จะตามมาด้วยฉากของชูชก ตอนนี้ นะ
ตังอิมานุชา สาธุอรัตนาคโล
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะ โต สัมมา สัมพุทธัส สะ ชู ชะ โก ปิ อัจจุตตา ตา ปะเส นะ จันทิ มัคเค อรัญญา จาตุรัสโป ขอรณีเตรัง ปัตตวะ จินเตสิ อัจฉะ อติสา ยันเห อินทานิ มัสสิอรัญญโตอาคเมสติ มา ตุ ขา โม หิ นามะ หานัสสะ อัน ตะรัญญกโร ติ สันดอนมาองค์เชีย นันตีท่านได้กล่าวสอนจะแล เป็นกลอนให้ฟังตอนต่อไปนะพระโพธิสนีมเหสี มักวานก่อนจะดับคาน สิ้นชีพตัดใจ นางได้รับ เอาพรทองพระอินทร์ไป นะแล้วนางก็ได้จุติลงมา พรสิบประการของทานอินองค์นะก็สมประสงค์ดังปรารถนาเกิดมาเป็นบุตรพระมัทราชราชา จนทัน ไม่ฟ้า ได้ สิบหกปี จบกันที่หนึ่ง แล้วอา พิเศษกับพระกุศลชัยนะพนางก็ได้เป็น มเหสี อยู่มา ไม่นานพระนางก็ตั้งหน้าเพียงนะพระโพธิสเดียงนะให้แฟนปรีดา เมื่อใจกำหนดตา เจ้ากรุงสนชัยก็ให้พระชายา เสด็จ ไปหา บิดาทันใด จนมาถึงตอน ตอนพระ นางปวดทับพา จนทนไม่ไหว จึงได้ขอดบท ออกมา เป็นชายอยู่มาไม่นานประมาณเท่าไร พระเวสสันดรนาง มีคู่เคียงมอนแต่งกับนางมัทรีนะแม่สีอรชรนะจนตารถจะสวยสดผ่องสีมีนามว่า ชาลีผู้งามแจ่มใส อยู่มา ไม่นานละนอประมาณเท่าไรก็มัทรีจึงได้ ขอบุตรอีกครั้ เป็นคนที่สองหล่อพระชาดีนะกำเนิดบุตรีชื่อว่าแก้วสังฆา เจ้ายา ก็แสนยินดีนะจะกล่าวถึงเรื่องเมืองกริง ราชนะให้แสนอนาถชาวเมืองเรานี้บนฟ้า แรงภัยและลาวีและบนฟ้า ว่าเข้ามาดลจิตใจนะอมาตย์แปดนายที่นั่งอยู่นั้น ทรงนึกถึงองค์ก็ภัย เหล่านี้ก็จะวอดวายทั่วในสีทีละบนฟ้า จะมีระดบต้องตามมา อำมาตย์รับคำตามพระบัญชาเนาะเดินมุ่งหน้าอุราเร่งร้องพอถึงสีที สุรีร้อนร้อนนะจึงได้พักนอนเสียก่อนหนึ่งคืนนะพอตกถึงตอนพระเวสสันดรให้ทานพระรามแปดนายพากันลุกขึ้นวันนี้หรือนอ โอ้พ่อวันยืนชา ที่ตั้งใจมาและยกมือวันทากันละเบิดพระปานพระเวทก็ให้ช้างไป เป็นทานนอนได้เกิดการก็ระหนคนวายต้นไทย ว่าต้นไทยนะแต่คือปล่อยไว้ก็เดียวภัย จะมี ให้รีบบังอาจภายในเจ็ดวันละคืนปล่อยไว้นานละเบื่ออ่านเมืองเรานี้ก็จะวอดวายละทั่วในสีพีคอ พระองค์นี้ประหารเร็ว เธอนาจะขับรูปใหญ่ ให้ทรมานทั้งพิษให้ตา ก็เปิดเปื้อนไปนะจะจึงต้นชายนะจึงได้กล่าวชี้โอ้โหสดีเราจะทำชนายเราเป็นกลางป่า เมื่อตั้งออกไปแล้วกับคำไม่ได้หรอกพน้องยา พน้องยานะเวสสันดรจะทรงยินดีความผิดครั้งนี้ก็ร้ายแรงนักหนาจึงบอกมักมีและทีนี้ต้องราขอเจ้าแก้วตา จงรักษาตัวและมักสีบอกว่าและตัวข้า ต้องตามห่างถึงจะยางไร เพียงวายที่วางระคอตั้งใจวางก็ติดตามพี่ไปขออรุณลงกระทุงรักสมีกษัตริย์ทั้งสี่เข้ามาถวายทรงก้มกราบรา อย่าตา เลวาย แล้วคือ รถเป็นไป สู่หิมพานต์ จบ
สี่กัน จบไปแล้ว
สาธุ
ในฉากนี้ ทั้งสี่กษัตริย์ก็เสด็จออกจากเวียงวัง เข้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อจะไปยังเขาวงกต ก็จะได้รับ ชมกับพระนางมัตตี พร้อมชารีกันหา สี่กษัตริย์เดินดง ทั้งสี่กษัตริย์ เสด็จมุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์ ทรงผนวดเป็นดาบสดาชินีอยู่ยังเขาวงกต ขอรวบรัดตัดใจความ มีเงินมากมายไม่กล้าติดตัว จึงนำเงินทองฝากไว้กับเพื่อน แล้วรีบลงเรือนขอทานไปทั่ว วันนี้บุญช่วยนำชัยไม่มา เอาเฮงซวยมาแทน
วันนี้ไม่รู้เป็นไร มาถึงวัดแล้วมายังเสียอีก
มาไกลโดยองค์โน้น อยู่ไกลกว่าจะเดินทางมาถึง
หนึ่งสอง
เชิบเชิบ
ปีนี้ฝนดีนะคุณโยม
ขอเสียงปรบมือให้กับชูชกหน่อย สาธุใครปรบมือขอให้รวยๆ
อยากรู้จักความใจ
อันนี้น้องชายบุญช่วยนำชัย บุญเฉวียง ลูกคอดีซะด้วย
ดังแล้วไม่เลิงเลิงล่า เลิงกระตาต้อยต่ำผู้ดูชู อุปธรรม ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงาเศร้าโศกความ ให้สุขล้น คุณค่า
เอวดีอีกต่างหาก
จบจำจนสิ้นใจ
ลีลาไล่ลำ อย่างกับพระเอกลิเกเก่าแม่
ปีนี้น้ำดีคุณโยม
ก็เดินทางมาไกลมาก
ชูชกสมบูรณ์
เดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลก
โอ้โห
รู้ตัววัดจากบัวก็จะเทศกัน
ไกล
พอมาถึงสะพานเดชา
เป็นยังไง
แต่ว่า สะพานขาด ขึ้นเรือมาก็สามร้อยแล้ว
โอ้
แล้วมาที่นี่จะได้ค่าตัวสักเท่าไหร่
สงสัยจะเป็นงานช่วย งานช่วย
ได้ข่าวว่าอาจารย์เขาสร้าง ได้ข่าวว่าอาจารย์เขาสร้างหอสมุดธรรมะ
ยังไง
เรามีใจบุญใจกุศล อุตส่าห์เดินทางมา
ยังไง
พอมาถึงแล้วอยากสร้างหอสมุดธรรมะ
โอ้ชูชกใจบุญ
เอาละวันนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้ว อาจารย์จะบอกบอกว่าช่วยสร้างหอสมุดธรรมะหน่อยเถอะแล้วก็ทำบุญทำทานกันนะโอ้โห
ใจเย็นๆค่อย
เมื่อกี้ที่ผมพอดีแล้ว
ๆอ่า
มาบอกว่าผมเดินหน้าไปหน่อย
เออ
พอเดินหน้านั่งไปถึงสงสัยจะตูดมันสั้นอ่ะ
อ่า
ถ้าหลังต้องยืนยืนอย่างนี้แล้วก็ถอยไปวางลง
ใช่ใช่ต้องอย่างนั้น
อ้าวพอวางพอดีแล้วไม่วาง
ใช่
ถ้าถ้าเขาเรียกว่าวางไข่
อ๋อ
ถ้าคนเราก็ไม่ให้วางไข่
วางอะไร
อันตราย
อ๋อ ทำไมย่ามชูชกสวยก็ย่ามพระอีกอะ
เอามันมีหลายสีสิ
ดูสิ ย่ามพระมีแค่สีเดียวแต่ย่ามชูชก
หลาย กลุ่มคนหลากสี
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้ดีก่อน
มันเป็นยังไง
ย่ามเนี่ยนะ ถ้าสีเนี่ย
อ่ะ
มันเปรียบเสมือนคนรวยใหญ่หน่อย
อ๋อ
จะใส่แบงค์ร้อย
ยังไง
แบงค์พัน
อ่ะ
ถ้ากลับมาข้างนี้ปุ๊บ
เป็นยังไง
เนี่ยมันเหมือนฉีดสนิมกิน
อ่ะ
เหรียญห้าเหรียญสิบปีนี้รัฐบาลห้ามใช้
เป็นยังไง
ถ้าใส่ต่ำกว่ายี่สิบแล้วน่าเกลียดมาวัดเนี่ย
อ๋อต้องยี่สิบขึ้นไป
ยี่สิบขึ้นไปสิ
ยังไง
แล้วจะสีผ่องใสคนใส่แบงค์ร้อยนะผิวพรรณจะผุดผ่องเหลืองสง่างามอย่างนี้แหละ
สีเหลือง
มันดอกบัว
อ่า
ถ้าหากว่าใส่เป็นสีพวกไม่ค่อยสวยเกิดมาจะเขียวเหมือนสีเนี่ยเหมือนผมเนี่ย
อ๋อ
มันจะเขียวแต่พี่น้องเอ้ย
อ่า
ที่มาวันเนี้ยไม่ต้องกลัวไม่สวยนะทางนอกไม่สวยแต่ทางในแกบอกอย่างนี้เลยเนี่ย
อ่า
แกลองถามพี่หนีดูสิ โอ้บอกว่ามันสวยมันสวย เอาละวันนี้เราได้เดินทางมาไกลมาก เดี๋ยวเราจะ ช่วยอาจารย์
ออกขอทาน
เกิดมาแก่ แล้วละหนอ ต้องขอทาน พอถึงเทศกาลละทุกปี พระสุรศักดิ์ละเขาใจดี
ยังไง
เขาให้ขอเหมือนปีก่อนๆ สรุปเรื่องก็ให้มันสั้น เลยจบนิทานคำกลอน
จบไวจัง
นึกว่าจะยาว
วันนี้ เราเดินทางมาขอทาน เราจำจะต้องเดินขอทาน
อ่า
แต่เตรียมตัวกันเอาไว้ ถ้าเดินผ่านไม่ทำบุญนะค่อยก็จะสั้น แล้วก็โดยเฉพาะถ้าผู้ชายด้วยกันจะบอกกันซะเลยว่าจะแก่ไวฟันก็หักหัวก็งอกไอ้นั่นก็ปอกด้วย
อ่า ยัง
อะไรปอก
ฮะ
อะไรปอก
คิดเอาที่ อันนี้แขวนตรงนี้
เอชูชกมาสองตัวเลย
วันนี้มาตัวเดียว
แล้วนู่นล่ะ
วันนี้มาตัวเดียวหมายจะหายไปไหน
แล้วข้างข้างหลังนู่นล่ะ
หมาย อันนี้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้
อ๋อไม่ใช่
นอกเรื่องนะเนี่ย
ไม่ใช่เลย
เอาไม้มาให้ตวง
อันนี้เป็นญาติกับชูชก
เอาไม้มาให้ตวงสิ
ขอไม่อีกลอย
ไม่ไม่ดวงดิ มันปากกาซิวอ๋อปากไทยอ่ะ
อ่า
นี่ขนาดทองนะเนี่ยยังเส้นละแค่ร้อยเดียวเอง
ใช่ ใช่
ทองปลอมหรือเปล่า
อาจจะใช้เวลานานพอสมควรเท่าแหละแม่เอ้ยเดินมาก็เก่าแก่พอสมควร จะเดินไปทางไหนก็มีทั้งเงินทั้งทอง
ยังไม่ต้องใส่กันหมดโยมนะ
เอา ถือเลย
เดี๋ยวพระไม่ได้
เอาละ ไป
อายไม่กล้าติดตัว
ไหนก็ต้องรีบรับขออนุโมทนา
ก็นำเงินทองนั้นไปฝากไว้กับเพื่อนเธอแล้วก็ออกขอทานไปทั่ว
เดี๋ยวต้องรีบเดินเดินทางหลังก่อน มันดีดีดีเอา
อาญาติโยม
ให้เขาไปด้วยเงินทองไหลมาเทมา เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนมันแย่งกัน เอาละเดี๋ยวรับเงินก่อนเลยถ้าแบงค์น้อยไอ้หนูมองเขาด้วย ขออนุโมทนาขออนุโมทนาได้บุญได้แม่คนแม่สกุลหนังแม่สวยถ้าคนไหนยังไม่มีสามีนะ
เอา ฤาษีเดินดงสักหน่อย
วันนี้ชูชกจะชูชกจะมีโชคมีชัยจะมีเมียแล้วชูชกวันนี้ ถ้าใครยังไม่มีคู่นะ
สาธุพุทธังสตังใส่ย่าม
ถ้าใครยังไม่มีคู่นะแม่นะบอกกับลูกกับหลานเลยเอาชูชกไป
ขอให้เรียนเก่งๆนะโยมนะ
ตอนนี้ต้องรีบเก็บ
แล้วก็ใส่องค์เดียวลงนะ
เดี๋ยว โอ้โหอนุโมทนาด้วยนะคุณสมพรนะวันนี้ทำบุญกันเยอะคนละกี่สิบคนละร้อยขอให้ร่ำให้รวยแกนี่มาจากเขาเหลืองนี่ร้อยกว่ากิโลแกจะจำได้นี่นี่มาให้เขาด้วย นี่ให้เขาด้วย เร็วเร็วเร็วให้เขาด้วย รอบแรกเนี่ยยังไงก็ไม่มือ ขออนุโมทนาด้วยเลยมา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 ต้องเรียกคนเลยนะพอมาเพราะแกเนี่ยเดี๋ยวแกดู เดินผ่านมาพี่ยกพี่ชายเอาหมด วันนี้ เดี๋ยวเดินอีกรอบนะเนี่ย นี่แจกก็ด้วยนี่แจกก็ด้วยนี่แจกก็ด้วย ร้อยนึงนี่ให้เส้นนึง เอาเดินผ่านตรงนี้เดินผ่านตรงนี้ ต้องรีบเดินต้องรีบเดินเขามัวช้าไม่ได้ โอ้มาจากหนองบัวเหลืองโอ้โหขอขอบพระคุณนั่นแหละขอขอบพระคุณจ้ะดูชกให้เราให้รวยอะไรเดินผ่านมาแล้ว ถ้ามาจากไม่มานะโอ้โห สามร้อยยี่สิบอันนี้ให้เขาไปเส้นหนึ่ง แต่เดินก็ไม่ไหวเวลาที่น้อยวันนี้ถ่ายภาพ